นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาล้างออกกันนะคะ โดยที่จะต้องทำความสะอาดให้หมดไม่อย่างนั้นทำความสะอาดไม่หมดสิวมาแน่นอนนะคะจ๋าจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Cleansing Turkia เป็นการดีท็อกผิวไปในตัวด้วย ไม่ได้แค่ช่วยล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะจ๊ะ แถมช่วยดีท็อกผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความสะอาดได้ลึกถึงรูขุมขนด้านใน มันเลยทำให้สิวอุดตันเนี่ยมันหลุดออกไปหมดเลย ที่สำคัญนะคะทำให้เราเนี่ยทาครีมบำรุงเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีอีกด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของเทอร์เคียกันนะคะหมุนนะคะ เพื่อทำการเปิดปลดล็อกนะ ตัวนี้จะเป็นหัวล็อกนะคะ กดเสร็จปุ๊บสักประมาณสองจึก จริงๆจึกเดียวก็พอนะครึ่งหน้า Cleansing Turkia นะคะ ก็จะเป็น Cleansing Oil ผสม Water นะคะ มันก็จะมีความบางเบามากกว่า oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดได้ดีมากกว่าแบบ Cleansing Water นะคะ เวลาเราใช้นะคะ ก็ให้เรานวดคลึงๆแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อทำการให้มันแบบว่าทำงานซึมเข้าสู่รูขุมขนนะคะ นี่นะคะ นี่ เหมือนกับว่ารูขุมขนเรามันเป็นตัว V แบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน ระหว่างวันเนี่ยนะ ผิวหน้าของเรานะ เราแต่งหน้าเป็นข้างนอกใช่ไหม มันก็แบบกันน้ำกันเหงื่อ โอ้โห กันทุกอย่าง กันแดด กันติดทนนานเหลือเกินเนี่ย มันติดทนมากเห็นไหม เราคิดดูว่าระหว่างวันเนี่ย ไขมันที่แบบอยู่ใต้รูขุมขนเรา มันก็หลั่งออกมา มันก็อุดตันอยู่ด้านใน แล้วเวลาเราทำความสะอาดหน้าไม่หมดนะ สิ่งสกปรกแล้วมันก็อุดตันอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นสิวอุดตันนั่นเองนะคะ วันใดวันหนึ่งที่มันสกปรกมากๆ แล้วมันติดเชื้อขึ้นมา มันก็เลยเป็นสิวอักเสบ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นตัวช่วยเหมือนแบบเป็น step แรกที่จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยนะ ไม่มีสิวอุดตัน ไม่อยากเป็นสิว อย่าลืมทำความสะอาดหน้าดีๆ อย่ามัวแต่รักษาแต่ไม่ป้องกันนะจ๊ะ เวลาใช้ก็นวดคลึงๆแบบนี้ทั่วๆนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาสำลีมาใช้เช็ดขอบตาก่อนอันดับแรกคือดำมาก พยายามอย่าให้เข้าตานะคะ นี่ เห็นไหมเปลี่ยนเลย เนี่ยไอ้พวกสิ่งสกปรกนะคะ พวกแบบฝุ่นเฟิร์นเครื่องสำอางเราหรือว่าไขมันที่มันอุดตันอยู่ที่หน้าเราเนี่ยนะ มันก็หลุดออกหมด พวกสิวอุดตันต่างๆนะคะ ที่มันอยู่ใต้รูขุมขนเราเนี่ย พอมันถูกทำการล้างเนี่ยมันก็หลุดออกด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า เธอเคียร์ตัวนี้เป็นช่วยป้องกันการเกิดสิวได้ดีมาก เสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าต่อด้วยเจจูนะคะ
พอเราใช้ คลีนซิ่ง ทำความสะอาดแบบเครื่องสำอางเสร็จหมดแล้วนะคะ เช็ดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาล้างหน้าด้วยเจจูดีฟนะคะ เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะคะ ทำขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิว หรือผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะคะ พี เอช ห้าจุดห้า อ่อนโยนมากๆ เข้าตาก็ไม่แสบนะคะ เหมือนสูตรเด็กเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวฆ่าเชื้อสิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสิวเนี่ยใช้ไปมันก็จะทำให้สิวหายไวด้วยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะเป็นสิวเนี่ยก็จะทำให้สิวยุบไม่ขึ้นด้วยนะจ๊ะ กดสักสามจึ๊กนะคะที่ฝ่ามือ แล้วก็นวดนวดนวดทั่วไปหน้าแบบนี้นะคะ รู้ไหมว่าข้อดีของการเข้าตาไม่แสบคืออะไรจ๋าใช้อินไลเนอร์ใช่ไหมบางทีแบบมันอยู่ขอบตาเราล้างไม่หมดอย่างเงี้ย ตัวนี้มันสามารถแหย่เข้าไปในตาแบบนี้ได้เลยนะคะ เข้าตาก็ไม่แสบ แล้วมันเคลียร์ขอบตาได้หมดจริงๆ เพราะบางทีแบบเราล้างหน้าไม่หมดอะแล้วขอบตามันจะดำๆเหมือนแบบเราล้างหน้าไม่สะอาดอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วข้อดีของเจจูดีฟนะคะก็คือเวลาเราล้างเสร็จแล้วนะ ล้างหน้าออกมาแล้วเนี่ยนะ หน้าของเราอ่ะมันจะไม่แห้งไม่ตึงเลย เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวแห้งแบบจ๋าเลยจะชอบมาก อันนี้จ๋าทำขึ้นมาใช้เองเลยนะคะ จ๋าจะบอกว่าเจจูดีฟหลอดนี้นะคะจ๋าตั้งใจทำมาใช้เองเลย เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมาก แล้วก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก ใช้โฟมทั่วไปไม่ได้เลยนะ มันจะเป็นขุยๆลอกๆเลยนะคะ แห้งๆทันทีที่ใช้แล้วก็จะเป็นผื่น แต่เจจูดีฟตัวนี้ใช้แล้วรับรองว่าหน้าไม่แห้งไม่ตึงเลยหลังจากใช้นะคะ ที่สำคัญมันเป็นสูตรที่อ่อนโยนมาก ผิวแพ้ง่ายหรือเป็นสิวใช้ได้ เวลาเป็นสิวก็ทำให้สิวแห้งไวด้วยนะคะ อยากหน้าสวยใสไร้สิวนะคะ อย่าลืมทำความสะอาดหน้าให้ดี อย่ามัวแต่รักษาโดยที่ไม่ป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ คู่หูหน้าใสของอีฟ สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทกับ สามร้อยบาทค่ะ ใช้แล้วหน้าไม่เป็นสิวด้วย